พูดหน่อยพูดหน่อย พูดหน่อยเร็ว พูดหน่อย เสียงแจ้วแจ้ว อันนี้ เป็นนกที่อยู่ที่บ้านนี้นะฮะ เขาปล่อยให้มันบินตามธรรมชาติเลยแล้วมันก็ไม่ ได้บินออกนอกพื้นที่เลยมันก็บิน ไปเกาะตรงโน้นไปเกาะตรงนี้บางทีมาเกาะหัวคน <laughs> เมื่อกี้มันเห็นผมเดินออกมามันวิ่งเข้ามาหาเลย แก้วเอ๊ะ ตกใจแล้ว แก้วบินเก่งกันเลยแก้วมานี่ไหมลูกเอ๊ะ พูดที่พูดอะไรที่ ใช่นกแก้วไหม พูดเก่งมากตัวนี้ เดินเข้ามาหาเลย ฉลาดมากแต่ปากมันคมมากแหลมมากกลัวมันจะไปจิกหัวเรา จิกหัวไม่ว่าจิกตานี่ตาบอดเลยนะเนี่ย ค่อนข้างซนอยู่ <laughs> แก้ว แก้วเอ้ย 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 แก้ว แก้ว แก้วเอ๋ย แก้วจ๋า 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 แก้ว แก้วจ๋า แก้วจ๋าเดินออกมาจากห้องเดินเห็นเราเดินเข้ามาหาเลย เล่นอะไร โอ้โชว์อะไรเนี่ยโชว์อะไร โอ้ ไม่ทำอะไรหรอก เอาไปไหนบัดนี้ กินข้าวยังแก้วกินข้าวยัง แก้วกินข้าวยัง กินข้าวยัง กินแล้ว กินข้าวมา กินข้าวยัง แก้วกินข้าวหรือยัง กินข้าวแล้วบอ กินข้าวหรือยังกินข้าวหรือยังแก้ว นกบินเดินชิวๆอยู่ที่ มาดามฟาร์มสเตย์รีสอร์ทอำเภอหว้านใหญ่จังหวัดมุกดาหาร บินเก่งเหมือนกันนะ เอาบินดิบินดิ บินโชว์หน่อยบินโชว์หน่อย แก้วมามามา เจ้าบินโชว์หน่อยมามามา มาบินโชว์หน่อยเร็ว มาบินโชว์หน่อย กินอะไรกินอะไรไปหากินอะไร แก้ว กี้ยังพูดอยู่เลย เลยตกใจ พอเดินไปแล้วพูดพอเดินมาหาไม่พูด แก้ว มานี่ มาพูดให้ฟังหน่อยเร็ว ตัวไม่ใหญ่แต่ก็ไม่ถือว่าเล็กมาก ใหญ่กว่านกเอี้ยงอยู่ อ๋อไปถึงนั่นพูด โอเค เดินไปแล้ว